โหล112โหล นะครับ พี่น้องครับ ฟงไฟเย็นของเราเนี่ยนะครับ มีพี่น้องเขาให้เกียรติหลายๆคนแล้วครับบอกว่า ค่าตัวไม่ค่อยมีฮะ <laughs> มีแต่ค่าหัว <laughs> เขาว่าอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ไม่ใช่นะฮะ แล้วไปที่ไหนเขาบอกว่าเฮ้ย วันนั้นไปกู้เงินฮะกะกู้สัก200,000เอามาซื้อรถยนต์สักคันเลย พอไปไหนมันลำบากใช่ไหมพี่น้อง ปรากฏว่าไงฮะ
ซื้อได้แค่จักรยาน
<laughs> เขาบอกเฮ้ยวงนี้มันล้มเจ้าอ่ะ ไอ้ผมก็ยังงงผมก็ไม่ล้มเจ้าตรงไหนนะครับเนี่ยอย่างมากแค่เจ้ามือปกเด้งอะ <laughs> เป็นได้แค่นี้เนาะ นะครับมาฟังเพลงนะครับที่เขาว่าใส่ร้ายป้ายสี ทุกอย่างนะสำหรับคนเสื้อแดงของเราเนาะไปไหนนะครับ เขาบอกล้มเจ้าจริงๆได้แค่เจ้ามือปอกเด้งฮะ <laughs> ฟังเลยครับล้มเจ้าครับ เขาพูดตะแบงว่าแดงล้มเจ้าผมไม่เข้าใจไปไหนไปไหนก็โดนกล่าวหา เจ้านะเซาซี อยู่ทุกเวลาชอบโยนปัญหาเรื่องที่ไม่จริง เพราะว่าเรื่องราวเกิดขึ้นทั้งหมด ทางเจ้าเริ่มก่อนลองสิมองย้อนใช่มาอ้างอิง ถามใครก็รู้ใส่ร้ายพาดพิงวันนี้ความจริงผมขอเปิดเผย วันที่19เมื่อเดือนกันยาเจ้าชวนผมมาล้อมวงเล่นไพ่ ผมบอกไม่เล่น อย่ามากวนใจเป็นไงเป็นไงแล้วมากวนครา ขา1 ถึง 5 ป๊อกเด้งทั้งหมด เจ้าเจ๊งละสิแถมไพ่ตานี้ก็ตาสุดท้าย แก้ตัวไม่ทัน เจ้าล้มละลายสร้างข่าวโวยวายผมล้มเจ้า อยู่ดีๆไม่ว่าดีแล้วเป็นไงล่ะฮะ
เจ๊งนะสิ
เจ๊งใช่ไหม อะไรขาหนึ่งว่าไงขาหนึ่ง
ขาหนึ่งมัน อ7กับ2ป๊อก9แดงเด้งอีกแล้ว
เก้าแดงเด้งอีกแล้ว ขาสองอ่ะ
ขา2ถือ6 3แดงป๊อก9แดงเด้งอีกแล้ว
อีกแล้ว อาขาสามอ่ะ
ขา3ถือ4แดงกับ5โพแดงป๊อก9แดงเด้งอีกแล้ว
อีกแล้ว
อีกแล้ว
แล้วขาห้าล่ะ
ขา5หมกตุกไปแล้ว
หมดตูดไปแล้วแล้วเจ้ามือถืออะไรแล้วฮะ
ถือแหม่มกับคิงบอด แต้ม
วันที่19เมื่อเดือนกันยาเจ้าชวนผมมาล้อมวงเล่นไพ่ ผมบอกไม่เล่น อย่ามากวนใจเป็นไงเป็นไงแล้วมากวนครา ขา1 ถึง 5ป๊อกเด้งทั้งหมด เจ้าเจ๊งละสิแถมไพ่ตานี้ก็ตาสุดท้าย แก้ตัวไม่ทัน เจ้าลมละลายสร้างข่าวโวยวายผมล้มเจ้า มือ ครับ